Te crees fuertecito, guachín, pero yo soy más fuerte.
ลาบสวัสดีผู้ชมมันด้วยนะครับวันนี้ในเกม Dragon Ball Sparking Zero อีกแล้วเช่นเคยนะฮะซึ่งวันนี้ครับเป็นทีมที่หลายคนขอมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมในคอมเมนต์ที่ผมเห็นนะครับวันนี้ก็เลยมาถือวิสาสะนะครับเล่นให้ดูกันนะครับผมแต่ผมบอกไว้ก่อนว่าทีมนี้จะไหวหรือเปล่าใน rank ต้องไปดูกันนะฮะถ้าผมไม่ไหวคือฝีมือผมเองนะผมไม่เกี่ยวที่ตัวละครนะอย่าไปว่าตัวละครนะครับให้ว่าที่ผมนะฮะแต่ผมรู้ตัวละครนี้หลายคนก็แบบรักนะครับผมยังรักเลยตัวละครตัวนี้นะครับผมไปดูนะว่าตัวอะไรและตัวละครที่ผมพูดถึงฮะก็คือทีมจักรวาลที่7นะครับหรือที่8ที่8หรือที่7วะคุณผู้ชมผมลืมขอไปด้วยจริงๆฮะน่าจะเป็นที่8ป่ะหรือที่7ก็สักอย่างนะผมเป็นทีมที่คุณผู้ชมขอมานะครับผมเห็นแล้วนะครับแต่คุณผู้ชมขอโทษจริงครับขาดฮิโตะนะผมฮิโตะมันเอามาไม่ได้จริงครับมัน DP มัน8เลยนะครับผมเพราะว่า คือ DP มัน8เลยครับผมไม่สามารถเอาฮิโตะเข้ามาได้จริงๆฮะ ขอไปด้วยนะผมเอาเป็นคนนี้แล้วนะฮะแคมเบ้ผู้นี้นะครับผมคนที่แข็งแกร่งกว่าโกจิต้าร่างลิงแดงนะครับไป let's go <laughs> เพื่อหลายคนถามว่าผมไม่เคยแพ้เลยใช่ไหมคุณผู้ชมอยากเห็นผมแพ้ไหมล่ะผมแพ้เยอะนะนอกรอบอะที่ไม่ได้อัดอะคุณผู้ชมผมบอกไว้ก่อนนะครับ ผมไม่ได้เก่งเวอร์ในขนาดนั้นนะผมบอกไว้ก่อนนะครับ แล้วผมแค่ B เองคุณผู้ชม <laughs> อ้าวเจอห้องแล้วครับคุณผู้ชมมา แล้วเราเจอกับใคร ขอเป็นแฟนคลับเราตบเราได้ไหมมันจะรู้สึกฟินมากเลยอะนะครับ นะฮะตบผมบอกวิเจอแฝด วิเจอคนญี่ปุ่นด้วยโอเฮโยโคไซมัสโอเฮโยมินาซังคนนิจิวะคงบังวะคงบังวาเดส เป็นไง
ケールにいいとこ見せなきゃな。
มาขอเป็นแมตช์ที่ดีครับคุณนิฮงจินโอ้โหปิงด้วยคุณผู้ชมโอ้โหคุณผู้ชมปิงจัด โอ้ยโอ้โหคุณผู้ชมมันปิงมาก โอ้โห โอ้โห คุณผู้ชมมันปิงอ่ะปิงมากเลยครับคุณผู้ชมดูทางซ้ายล่างนะ ไปขวาล่างดิคุณผู้ชมผมพูดผิด เฮ้ยเขาแปลงร่างคุณผู้ชม เนี่ยส่วนนี้เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยเล่นออนไลน์เพราะว่ามันปิงครับ เฮ้ย โอ้โหมันปิงมากเลยคุณผู้ชมผมบอกว่าไม่ได้อ้างกันนะ พูดทำไมเราเจอห้องปิงวะ โอ้โห เธอ โอ้โหมาดิเราหลบเราสู้เต็มที่เพื่อคุณผู้ชม โอ้โห โอ้โหคุณผู้ชม ผมต้องรวมร่างให้ได้เพื่อคุณผู้ชมนะฮะจังหวะนี้ เฮ้ยนายเราขอรวมร่างกันดิ โอ้โอ้ มาดิกูรวมร่างแล้วกูรวมร่างแล้วจังหวะเนี้ย นะครับแม่งแหลกก็แหลก มาสู้ทั้งแหลกๆนี่แหละคุณผู้ชมมา แล้วเราไม่ยอมแพ้เด็ดขาดนะครับต่อให้มันจะแหลกแค่ไหน เราก็ไม่เฮ้ยอย่าคุณผู้ชม มันกดหลบยากมากนะครับเพราะว่ามันหน่วงนะฮะ มาดิใส่ไม่พักอะจังหวะนี้มาดิ มาดิ ถึงแหลกเราก็สู้เต็มที่ในแบบของเรา อย่าไปกดออกนะครับมันไม่ดี แพ้คือแพ้ครับชนะคือชนะมา โอ้ยโอ้โหโดนสแปมคีบัสนี่แน่มาดิ เฮ้ยเราได้ตัวแรกเขาแล้วอย่าเปลี่ยนตัวเขาร้องนี่แน่ อย่าเปลี่ยนตัวโอ้โห
あとは私。
โอ้แล้วเจอหมอนี่ โอ้ย นี่แน่มาดิ นี่แน่ เอ้ยโอ้โห มาแหลกแหลกกูว่าสู้ แหลกกูว่าสู้บอกเลย มากดอย่างเงี้ยแหละ
何をしても無駄だ。
เฮ้ยอย่าพึ่งขอแปลงร่างก่อนขอพึ่งโอเค แม่งหน่วงจัดเลยคุณผู้ชม เราสู้ทางที่หน่วงครับ ที่หน่วงรู้จักเปล่า โอ้ยโดนดูดพลังแล้ว โอ้ย โอ้โห ถ้าคุณผู้ชมที่เล่น Dragon Ball Sparking Zero จะรู้นะครับเวลาแหลกมันจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมเรารู้กันนะ
お前の力を見せるがいい。
ครับ อ้าวกูรอดได้ไง เอา
何をしても無駄だ。
คือเฮ้ยคือกูจะไปกดแปลงร่างฮัลโหลอะไรเนี่ย นี่ต่อยไป มาดิ มาดิ มาดิอุ้ย ปัดเอากดปัดไปแล้วมันไม่ปัดได้ยังไงฮัลโหล โอ้ย เอา
何をしても無駄だ。
เปลี่ยนตัวดูดิคุณผู้ชม ดูดิ กดเปลี่ยนตัวน่ะ เออ โอ้ มาดิ แหลกกูก็สู้แหลกกูก็สู้ ตอนนี้เริ่มไม่สู้แล้วนะครับ
何をしても無駄だ。
ใจเย็นดิ เฮ้ยกูกดปัดไปแล้วฮัลโหลเกม นี่ไงคุณผู้ชมเป็นไง มันเนี่ยผมยังมันเลยตอนนี้ ลูกกระทืบมันเลย
何をしても無駄だ。
แม่เคารพอีกแล้วเอามาดิชนะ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  มาดีมาดิถึงกูจะแพ้มึงกูชนะแบบชนะสู้เว้ย ชนะไฟอันนี้เราแพ้แน่ ชนะไฟอีกเปล่าโอ้แพ้ครับ
何をしても無駄だ。
เฮ้ยนี่อย่าใช้เลยโดนหรือเปล่าไม่รู้ เอาไม่โดนเจ้า เราใช้เลยอะเราแบบ โอ้มึงมีกี่ตัวเนี่ย
こっちこっち。
โอ้โห เน็ตแม่งก็ลดไปเรื่อยๆเลยผู้ชม นี่กูเจอคนในประเทศเดียวจริงไหมเนี่ย ทำไมเขาไม่แหลกเลยเหรอ แม่งผมเหมือนอยู่ในห้องแรงโน้มถ่วงอ่ะคุณผู้ชมที่เบต้าไปฝึกอ่ะมันหน่วงอย่างนั้นเลยครับแม่งโน้มถ่วงแบบหน่วงเลย นี่อย่างจับมั่งมานี่ โอ้ยทรมานหัวใจ เอาแปลงร่างแล้วเอา สยองเลยกูตอนนี้กูสยองเลยโอ้ยมาดิมาดิ แปลงร่างนี่ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว นี่อ่ะเฮ้ย เฮ้ย ให้กูต่อยมั้งเนี่ยเฮ้ย กูไม่ได้สวนเลย มาเจอคนสวยหน่อย เมื่อเราแหลกก็ต้องซัดครับเราต้องซัดอย่างเดียว เราจะซัดอย่างเดียวเราไม่สนแล้วเราไม่สน มาดิ คนอื่นเล่นจงเล่นเชิงผมไม่สน แล้วผมซัดเลย เอาแปลงอีกแล้วมึงแปลงอีกแล้ว มันแกเขาอะ มันอยู่คนเดียวเลยมึงตอนเนี้ย <laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ้โหมาดิ นี่แหละ โอ้โหเคาน์เตอร์อะเฮ้ยท่านี้กันไม่ได้ ท่านี้กันไม่ได้โอ้ โอ้โอ้โหดูคุณผู้ชมดูมันแหลกดิ ไม่ได้เป็นที่ผมนะเนี่ยเป็นที่เขาอะเนี่ย โอ้โหสุดยอด มาดิมาดิมาดิอย่างน้อยขอสักตัวได้วะ มาดิ อย่างน้อยๆขอสักตัวหนึ่ง บัฟหมดตอนนี้กูไม่สน เฮ้ยขอตัวหนึ่ง เออได้แล้วตัวหนึ่งเว้ยมาดิมาดิใจมาและใจมาและใจผมมา แล้วไม่ให้เล่นไม่ให้เล่น ไม่ให้ เล่น เจอคอมโบชุดนี้หน่อย ตามด้วยไอ้นี่มา ขออีกตัวหนึ่งเฮ้ย มาดิ แล้วเรา comeback เปล่า เอาไปกรงเล็บเขี้ยวหมาป่า อะไรวะ
私の出番。
แล้วแปลงร่างเลยแล้วผมแปลงร่างเลยผมไม่สน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกูช้ากันเดี๋ยว โอ๊ยโอ้โห
数値を低めに再設定しなければ。
เอาแกพึบพับพึบพับพึบพับโอ้โห
何をしても無駄だ。
เอาเดี๋ยวเคารพเข้าไปนายอ่ะ จบสักทีนะฮะจีจีเวเพผมอย่าเจอกันอีกนะแม่งแหลกชิบหายอ่ะ
予想データに間違いはない。
<laughs> ไปแล้วอูนะครับแพ้ไปออกคุณผู้ชมสนุกแบบเกมครับ เกมมันทำมาให้แบบมีแพ้มีชนะนะครับผมมึงสู้ใหม่คนเดียวเลยกูไปแล้ว แม่งแหลกชิบหาย มาเราเจอแล้วชื่อญี่ปุ่นอีกผมขออนุญาต ตัดออกนะครับเพราะว่ามันแหลกนะฮะ ขอร้องละนายอย่ามายุ่งกับเราเลย ถ้าเราเล่นสบายนะครับ โอ้แล้วโหลดนานอย่างนี้ โอเคขอเน็ตดีๆเพื่อนโอเคป่ะเพื่อน
よし、私が直直に実力を見てやるよ。
วัดฝีมือไป
いいな。
นั่นแหละ
俺には
เอาว่า
全てを投げ捨ててでもやらなきゃならないことがある。
สวัสดีครับ ขอเป็นแมตช์ที่ดีครับ ไม่แหลกก็พอครับโอ้โหคราวนี้ไม่ปิงแม่งแหลก <laughs> ชีวิตกู จะร้องไห้
どこ見てんだ？
คุณผู้ชมทำไมมันแหลกอย่างนี้แทนนะ โอ้โหกูเจออะไรไม่ได้แต่ละวัน <laughs> คือคลิปผมไม่ได้แหลกนะครับ
どこ見てんだ？
แหลกหน่วงห้องครับดูดิ คุณผู้ชมดู มันหน่วงห้องนะครับ เอาหายแล้วคุณผู้ชมหายแล้วหายแล้วสีเขียวแล้ว
俺の覚悟を見せてやる。
どこ見てんだ？
ここか。
โอ้ โอ้
畳みかける。
โอ้ย โอ้ย เอากลับมาเป็นอย่างเงี้ย แม่งกูชมแป๊บเดียวมันเป็นอย่างเงี้ยเหรอ
なめてんのか？
มารวมร่างเลย
わかりました。一緒に戦います。
การรวมร่างก่อนมันได้เปรียบและเสียเปรียบในเวลาเดียวกันนะผมเพราะว่าตัวละครเราจะหายไปหนึ่งตัวเลยนะฮะ
誰も私を止められねえ。
อันนี้ผมพยายามรวมร่างคุณผู้ชมได้เห็นร่างนะครับหลายๆหลายอย่างนะ ทำไมเวลาผมตีเขาแล้วผมแหลกวะ เวลาเขาตีผมมันไม่เขาไม่แหลกวะคุณผู้ชมสังเกตนะผมเข้าไปตีเขาปิงเขาจะแดงเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวดูนะครับ เนี่ยเขาตีเราเขาสีเขียว อะไรวะ What the hell bro โอ้ย โอ้ย เอื้อ โอ้ เอื้อ โอ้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 
私の本気だ。
แต่ละวันที่เราเจอ dragon ball Sparking Zero อะ <laughs> ว่าอะไรฮะทำไมช่วงนี้แบบคนเล่นหายไปเยอะนะครับออนไลน์เนี่ยมันแหลกนี่เอง โอ้ย
みんなの力を
แบ่งพลังให้หน่อย
俺に貸してくれ。
ให้มันแทงผมเลย นั่นแหละสวย เออนั่นแหละเพื่อน อลังการจริงๆ เฮ้ย เอ้ยโอ้โหเคาน์เตอร์ได้อีก ได้ไงวะอ้าวเราชนะได้อย่างเงี้ย เออ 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 เออได้หนึ่งตัวแล้วฮะ โอ้โอ้โอ้มาดิโอ้โห โอ้ย เฮ้ยทำไมผมกดโอแล้วมันไม่เคาน์เตอร์ให้วะ เนี่ย ฮะ โอ้ยโอ้โหคุณผู้ชมไม่ทันว่ะผมต้องเปลี่ยนตัวแล้วครับ เฮ้ยโอ้ยกดผิด <laughs> จะเปลี่ยนตัวใช่ไหม โอ้ย โอ้โห มันคนเดียวเลยมึงอะ ที่เรากดเปลี่ยนตัวไม่ได้ไม่ใช่เพราะแหลกนะครับ ผมโลกฮะ เจอแคมเบ้หน่อย แหละพออย่างนี้ไม่แหลกอะอะไรวะเนี่ยอะไรแหลกอะ คือผมต่อยคุณแล้ว ผมแหลกคือ ไม่ต่อยคุณแล้วมันไม่แหลกคืออะไรเนี่ยดูดิ ดูดิ มีมุกเกนเหรอ มึงใครเนี่ย คุณผู้ชมดูเห็นปะ โอ้โหดู ตั้งนานไม่แหลก ไม่ได้อ้างนะครับคลิปมันเป็นหลักฐานผมบอกไว้ก่อน อ่ะพอแปลงร่างเป็นสีเขียว
全力でお相手します。
พอบุกเข้าไปนะเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะดูนะคุณผู้ชมดูนะดูสังเกตทางขวาดีๆ สังเกตทางขวาดีๆ นะฮะ
この力、受け。
อ้าวไม่แหลกแล้วเหรอไม่แหลกเหรอไม่แหลกแล้วก็โดนอย่างเงี้ย
どこ見てるんですか？
เรียบร้อยฮะอีกหนึ่งตัว เขาไม่เบต้าปะเนี่ยนี่อย่าว่าแล้ว เอามันแหลกแล้ว นี่อ่ะ คนใกล้ตายแข็งแกร่งเสมอรู้เปล่า เฮ้ย เฮ้ยกดผิดกดผิดเติบโต เฮ้ย ที่ผ่านแล้ว เฮ้ย ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้โห เอาเป็นอะไรกูไปชักกระตุกเอา เลย
師匠に恥じない戦いを。
กว่าจะกดยิงได้กู เขาไม่โดนหรอกนั่นไงแล้วว่าแล้วอ่าฮะ เรียบร้อยดิอย่างเงี้ย โอ้ย เฮ้ย
捨てることな
GG well played ครับ
いなら。
เฮ้ยกูยังไม่ตายอ่ะแล้วผมยังไม่ตาย โอ้ยอย่าแหลกอย่าแหลกขอร้องอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ขอร้องนายเราขอร้องเราขอร้องอย่าพึ่ง โอเค แหม่ตาแรกปิงนะครับตาสองแหลก
サイヤ人の誇りを絶 対に忘れるな。
very good เลยครับผม GG well played ผมสุดยอดไปเลยนายเจอคนเดิมเจอคนเดิมเจอผมไหม ได้เจอคนเดิมแล้วล่ะ มา ขอแหลกๆขอแหลกๆเลย ขอแบบเราเดินไม่ได้อะได้ไหม
さて、
แต่อย่าพึ่งฮะอาจจะเป็นที่เซิร์ฟไม่ได้เป็นที่เขาได้นะครับผม
ケールにいいとこ見せなきゃな。
みんなを守るため
ใครจะไปรู้นะครับอาจเป็นที่ผมนะฮะเป็นที่ผมแหละนะครับ
強くなりたいんだ。
นะครับ มา นี่อ่ะ คุณผู้ชมดูความ slow นะฮะสังเกตดีๆครับ เห็นไหมคุณผู้ชมดูการต่อยผม slow ไหมคุณผู้ชม <laughs> นี่แหละฮะ
どこ見てんだ？
ช่วงนี้ผมเลยก็เล่นดราก้อนบอลก็อย่างเงี้ยแหละ แต่เราสู้เต็มที่ในทุกแมตช์อยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง
どこ見てんだ？
มาดิ ถึงแหลกเราก็สู้ เห็นผมกดอย่างนี้ผมไม่ได้กดมั่วนะครับมันกดไม่ค่อยติดครับ เออ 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 โอ้โหหน่วงมาก โอ้โหดูผู้ชมดูดิ ดูความแหลกคุณผู้ชม โอ้โหติดตัวป่ะนาย ตายนะ มาเราเรียกปรับตัวความแหลกครับ โอเคครับได้หนึ่งตัวแล้ว ผมจะพยายามยังไม่แปลงร่างนะครับผู้ชมตอนนี้
だぜ、当たらねえよ。よそ見すんなよ。
เอ้าระเบิดก็ไม่บอกผมไม่เคยเล่นตัวนี้ อ้าวโอเคขอบคุณนาย พุ่งมาพุ่งมาดิ พุ่งมา เอ้าเขาจับเราตั้งท่าไง โอ้ยเจ็บ โอ้ย เออ ไม่ตามเว้ย
どこ見てんだ？
อืม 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 โอ้ มาดิ มันกันเรากันสุด โอ้ย โอ้โห โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ย โอ้ย ทำมันอยู่คนเดียวเลย อ้ายอ้าย โอ้ย เฮ้ย อ้าวเราเยอะกว่านะ หรือเปล่าวะเขาเยอะกว่าดิ เอ้าแล้วทีนี้ไม่แหลกอ้าวเฮ้ยระวังนะเรารวมร่างเลย <laughs> เรารวมร่างเลยเนี้ยนะฮะ บอกแล้วระวังนะนาย ระวังตัวให้ดี
誰も私を止められねえぜ。
อ้าวเขารวมเหมือนกันว่ะ
力貸してくれ。
แต่ว่าเราเหลือตัวเยอะกว่าเขาแล้วครับตอนนี้
二度とごめんだというのに。
เขาเหลือหนึ่งเราเหลือสองนะแต่เขาไม่แหลกนะครับอย่าลืมนะ <laughs> อืม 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 เออ โดน อ้าวไม่โดน เออ เออ เอ้ย <laughs> ร้องอะไรวะ <laughs> เสียงเราร้องอะไรวะ โอ้ย เฮ้ย นี่ไงแล้วเราใส่เลยครับ โดนเรียบร้อยคุณผู้ชม เต็มเต็มมาจุกๆอ่ะอันนี้ แหลกกับนายฮะ หมั่นเคี้ยวเหลือเกินหมั่นเคี้ยวมานาน อ้าวไม่เห็นแล้วนายขออนุญาตชาร์จเลย อ้าวมึงเห็นแล้วเหรอ ฮึบ ฮะโชโอ้ย อ้าวมาดิวบแป๊บวบแป๊บมาโอ้ หลบมาแล้วเราหลบมา โอ้ย โอ้ย อันนี้ก็จะจับอย่างเดียวเลย ฮึบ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 โบะฮึบ บึบบึบบับโบะฮิปฮับอ้าวกูตาย โอ้โหมึงทิ่มกูอีก เฮ้ยใจเย็นนายโอ้โห อ้าวหมด GG well played ครับผมแหม มันเลยสิ แหมคุณผู้ชมคลิปนี้แหละขออภัยจริงๆนะครับขออภัยจริงๆฮะมันเป็นที่ ตัวห้องนะครับไม่ได้เป็นที่ผมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยครับผมไปเจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ have a nice day ทุกคนนะแล้วเจอกันครับบ๊ายบายคราวหลังอย่า lag นะเวลาอัดอะขอร้องแพ้ได้หมดเลยอย่า lag อย่า ping พอ จริงๆนะผมไว้เจอนะบ๊ายบาย ฟังไว้นะลาบอลทีมงานฮัลโหล